เอาไว้ทุกคนเห็นรูปโปรไฟล์ผม Roblox ผมไหมนี่ถึงแม้มันจะง่ายที่อะไรก็ตามไปเถอะแต่ยังไงมันก็คือรูปโปรไฟล์ของผม สวยที่เห็นก็คือแฝกนี่คือแฝก เอาอะ โอ้ยแบบอะไรวะ อุ้ย พี่เคยแบบว่ากลัวกลัว สร้างเรือไปยังเพราะว่าผมเล่นแบบนี้กัน โอเค แล้วผมก็มาเรียบร้อยแล้ว ว้าว มีเรือสร้างเรือก็ได้ใช่ไหมได้ ไม่ผมสร้างเรือให้ดู นี่นี่นี่ นี่เป็นเรือสวยๆงามๆของผมที่ผมจะสร้างมาเป็นแบบบิ๊กแบง แล้วผมก็สร้างเรือเป็นเซ็กซี่แล้วใครเห็นก็จะก้องหัวร้อนแล้วกล้อง พูดว่าสร้างได้ไงพี่สร้างได้ไงพี่ ผมก็ยัง โอ้ย ใครพูดว่าสร้างได้นี่จบเลยนะไอ้หมานะผมพูดเลยโอ้โห เฮ้ยเวลาขับเรือนี้ผม save ไปแล้วนะ เบิร์กอ้วเบิร์กอ้ว คาบโบะเลยเหรอ จึงเนี่ย จะจมหรือว่าจะลอยมาดูกัน เฮ้ยเฮ้ยลอยอยู่ลอยอยู่ลอยอยู่ ลอยอยู่ ลอยอยู่ลอยอยู่เฮ้ยลอยอยู่อะลอยอยู่อะ โอเคเรือผมมีระฆังด้วยได้ไปสั่งระฆังก่อน เฮ้ยเฮ้ยเรือยังจะจม เฮ้ยมีเรือลงไปเหรอโอ้โหเจ๋ง ไม่ขอไปสร้างบ้านดีกว่า ให้พี่เราผมให้พี่ ร้านค้านี่มันคืออะไร โอ้ Robux ซื้อ แม่งถูกๆแม่งไม่อยากได้อันถูกๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะโอ้โหโอ้โหมีเรือลำงามด้วย เอ้าโอ้พายุพัดตาย โอ้โห เอาไว้ดี โอเค ผมซื้อมาแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมซื้อ โอ้ ไม่ นี่คือที่ผมซื้อ นี่คือที่ผมซื้อ ไอ้ห่า มันโกงเงินผม เออ ไม่ใช่ มันเลยสร้างเรือใหม่ สร้างเรือใหม่ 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 โอเค กลับภาพเขาที่ มันอาจจะแปลกใจนิดนึงที่ผมกลับภาพมาตรงนี้ เอาเป็นว่าจบคลิปเลยกัน ถ้าใครชอบก็กดไลค์ครับ ถึงแม้คลิปมันจะสั้นก็ตาม ชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับ สาว 99 ลาก่อน